กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden ยามมาโชว์แซบโชว์ไห้อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า มื้อนี้สาวเหลือหน่อยได้ ซุ้มป่ามาฝากพี่ฝากน้อง อีกแล้วตามเคยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ามามาอยากมาแซบกับสาวเหลือหน่อยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า นี่เนาะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ มีปลาแซลมอนนะจ๊ะเนาะแล้วก็ ปลานี่จ้ะ แล้วก็กุ้งนะจ๊ะเนาะ มาทุกคนจ้ามาอยากมาแซ่บกับสาวเหลือหน่อยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ามา มาเด้อจ้ะกำลังสิลงมือเดียวเนาะจ้ะเนาะ อืม แซ่บเหลือเกินเลยจ้ะทุกคนจ้ะ อืม ผักมากมายอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคน ว้าว อืม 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 มาเลยจ้ะทุกคนจ้ะ แซ่บโพดโพนะจ๊ะเนาะ อืม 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 ทุกคนจ้ะแซ่บ อืม อือหือ ปลานี่ก็แซ่บเพราะปลานี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ อือหือ ส้มเปรี้ยวบักนาว ว้าว อื้อหือ อื้อหือ อืม โอ้เผ็ดจ้ะทุกคนจ้ะ เผ็ดขึ้นมาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปลาแซลมอนแซ่บสด อื้อหือ อืม ท้องปลาแซลมอนจ้ะทุกคนจ๋าเพื่อน อืมพุ่นน่ะ อืมอืม อืม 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 อืมแซ่บ อืม โอเคจ้ะทุกคนจ๋ากราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden จ้ะทุกคนจ้ะ ยอมรับว่ากินบ่หมดอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะเหลือไว้สามสี่โตแล้วก็ ปลาหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะไปแล้วจ้ากราบสวัสดีเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้าไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ